ไปใส่ละอีบาด
ปัดเอ้ย โอ้ยห่ามึงเอ้ยเนาะ
โอ้ย ไม่หยัง มันคือกระเทยไต่แมงแท้
มึงหาหยัง
กูหาสูนี่ละ
อีห่ามึงเอ้ย สิไปเอาบุญบั้งไฟไปหยังมึงคือแต่งตัวโบราณแท้
เอาโบราณตีนี่
เออ
เอา
ให้แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่
ท่านสมัยที่สุดแล้วบ้านกูนี่
<laughs> ไปหาซื้อไม้เด้อกูสิพาไปซื้อมื้อนี้
เบิร์ดตู้กูกระซอกได้ซ้ำนี่ละ
อีห่า
ฮะ
ไปเอาบุญบั้งไฟมันต้องเปลี่ยนชุดใหม่
เปลี่ยนชุดใหม่บ่
เออเปลี่ยนชุดใหม่
เฮ็ดจังไดอีก
และที่สำคัญเด้
ไม่หยังอีกดาว
สูต้องเว้าไทยเด้
เว้าไทย
ใช่แล้ว
เอาเฮ็ดจังไดกูจังจะเว้าถือ
โอ้ยอีห่ามึง
เออมึงเว้าไปโลดมึงเว้าข้ามทิพย์ข้ามแดนไปโลดเขาบ่ฮู้จักกับมึงหรอก
โอ้ยอยู่กรุงเทพกูไม่เคยเว้าไทยจักเทีย
ให้อีห่ามึงเว้าไปโลดเตียกูโลด
เออเว้าไปโลดมึงเว้าได้บ่ไทยนั่นน่ะ
เว้าได้เอ้า
<laughs> ก็เป็นไทยเลยจังซั่น ดาว
อะไร
ขัดกูเว้าบ่ถึกมึงควักกูหน่อยเด้อ
อีห่ามึงมันไม่มีควัก
ที่
เรียก
ให้ถามแน่
ถามหยัง
เพื่อนมึงมีจักคน
มีกี่คนสะดอก
เออ
เออมีกี่คนเกาะ
บ่มีเกาะอีห่า
กูจินหอดทะเลหลายโพด
อีปากมึง
บ้านมึงมีพี่ชายนำเขาบอกอีอันนี้
นี่นะเดี๋ยวดาวจะเล่าสู่ฟัง
เออเว้ามาดาว
เฮียนดาวนี่มีอยู่กัน3 คนนะ
3 คน
ถูกต้องแล้ว
อ่ะแล้วมึงเป็นลูกกกหรือลูกลาโอ้ย
โอ้ย
ลูกคนเล็กลูกคนสุดท้องกับว่าไปเถอะเนาะ
เออ
เออกูเข้าใจแล้วล่ะ
บ้านดาวมีกันอยู่3 คน
3 คน
โดยเฉพาะพี่ชาย
ว้ายพี่ชายมึง
พี่ชายกูรอก็ยังเนี่ย
มึงเป็น
ที่สำคัญเด้อที่สำคัญ
ไอ้มึงเป็นมูลมันจิ
วะ
เอาขั้นเนาะ
อีห่ามึง
เรามักแต่กระเทย
ว้าย มึงอย่าลืมติดต่อไอ้มึงให้กูแน่เด้อ
ติดต่อให้กูนำ
เดี๋ยว มากไปก็นั่น
ไอ้ยังอีก
พอกู
กูจะได้เป็นพี่นางมึงดิ
พอกูนี่รอก็ไอ้กู10 เท่า
แล้วก็ไอ้มึงอีก
เอ้ย
ดาวกูเปลี่ยนใจ
อะไร
กูอยากเป็นแม่มึง
อีห่าเอาเหมือนเนาะ
หลายใจเนาะ
มึงพร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมไป
พร้อมแล้วอีนี่ไปแบบมวนๆไหมนี่
กูก็เอื้อนไปเหมือนกันเอาไปแบบม่วนๆสนุกสนุก
ไปแบบไหน
ไปเอาบุญผาป้าบ้านกู
เออ
บุญบั้งไฟบ้านกู
มันต้องเลิศอย่างเดียว
เตออย่างเดียวไป
มึง ความรักเราคงเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุขเรื่องสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลงเคยจ้องมองตา ให้เขาของแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมี ต่อฟาง อยากรู้ใจคนเสียสั่ง เป็นหยังบ่จำสัญญา
ผู้ชายอะไรหล่อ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  ขี้แตกขี้แตน อันนั้นสำแขนหรือเปล่า ไม่ใบเบิ้งแน่
คันได้ลองเทียหนึ่งเนี่ยลืมบ้านเลขที่พุ้นแล้ว
นำแน่ละนำแน่นำแน่ นำแน่ละนำแน่นำแน่ ให้ใบแน่ละขอใบได้โลด ใบค่อยๆ แล้วก็สิใบแต่หำ
อีตามันคือมัน
โหโหโห หำอายมึงแล้วเอเล่ เฮเฮเฮ เฮเฮ กูได้ใบหำอายมึง <laughs> โอ้ย เอาบ่ ประทับใจข่อยบ่อ้าย
ประทับใจที่สุดเลย ป๊าด เหลียวเบิ่งแน่
ขาวบ่
ผู้สาวกรุงเทพฯ มันคืองามคักแท้ ผู้ไต ผู้ไต ผู้ไต
ได้กันแท้ๆ
ตัดผมบ๊อบอย่างดี
มึงมาไปอีนี่
ว้าย ว้าย
ไม่เอา
หัวมึง หัวมึง
โอ๊ย
โอ้ย
หัวกัน
กระเทยตัวนี้ กระเทยมาแต่บ้านไหนอยู่
เอ้า คือเฮ็ดจังซั่น ดาวไปเว้ากับอ้ายมึงดาว
แม่นผู้ใดล่ะนี่
เอ้า อุดมศักดิ์น้องอ้ายเด้
อุดมศักดิ์
อุดมศักดิ์
เขาเอิ้นดาวดาวว่างั้น มึงไปเปลี่ยนชื่อว่าดาว
นั่นล่ะน้องเจ้า
เออ ขอยเป็นกระเทยแล้วล่ะอ้าย
แต่งตัวแบบนี้ แต่งหน้าแบบนี้
เป็นหยังอ้าย
แม่นหยังก่อว่างั้น มึงบอกว่าหยังก่อ
อุดมศักดิ์เป็นกระเทยแล้ว